สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านโนนจำปาหอมหมู่ที่ สิบสาม ตำบลหนองแวงใต้
แปลงนี้เป็นแปลงแปลงของพ่อสมพจน์อ่อนตานะคะ ก็ขุดเอ่อโคกหนองนาสามไร่นะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับแปลงของพ่อสมพจน์อ่อนตานะคะ ก็ร่วมโครงการกับเราสามไร่ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่แกขุดเพิ่มอีกนะคะ โดยใช้งบส่วนตัวก็เพราะว่าแปลงของแกเป็นแบบพื้นที่ที่มันน้ำท่วมทุกปีนะคะ
อืม
ทีนี้แกก็เลยวางแผนว่าจะขุดคลองไส้ไก่ให้รอบไปเลย กันน้ำท่วมด้วย แล้วก็เอาไว้สำหรับแบบเอ่อปล่อยปลาเลี้ยงปลาไปเลย
และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของแปลงนะคะ เดี๋ยวให้พ่อแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับ สมพจน์อ่อนตา สมพจน์อ่อนตา
<laughs> ตรงนี้เป็นแปลงดินเหนียวนะคะสัดส่วนหนึ่งต่อแล้วก็เอ่อพ่อขึ้นแนวใดจังเข้าร่วมโครงการนี้คะ
ครับ มักมาแต่ใดหลายปีแล้วความคิดของเจ้าของนี่
ก็คือมักอยู่แล้ว
มักอยู่แล้วอันแนวนี้
แล้ว อ่าแล้วพื้นที่เรามันมีปัญหาอย่างท่วม
แต่ก่อนมีน้ำท่วมเฮ็ดหน้าก็บ่ได้กิน
อืม เห็นนาก็บ่ได้กิน
ปีได้กิน ปีบ่ได้กิน
จ้า
จักจะเอาไว้เฮ็ดหยังใส่นี้ใส่สินก็บ่บิดบ่คือเฮ็ดแนวนี้ อันนี้เฮามาเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังก็คือสิพอได้ขายได้หยังอะนะ
แม่น แม่นค่ะ
เฮาอยากกินหยังก็ให้มันได้กินอยู่ในสวนเฮานี้นะ
อืม
อ่า
เห็นเห็นว่าขุดเพิ่มอีกใช่ไหมคะเป็นยังคือได้ขุดเพิ่มบัดนี้
ครับขุดเพิ่มอีก มันขุดคือขุดเพิ่มนี่มันยังบ่เต็มใจปานใด
<laughs> มันอยากได้อีก
มันอยากได้อีก
อยากได้หลายกว่านี้
อยากได้หลายกว่านี้เพราะว่าแนวใดเฮาก็สละแล้ว
อ่าค่ะ
สิเฮ็ดแนวนี้ไปลงลงลงไปทางนี้แล้ว
อืมตรงนี้กี่ไร่คะทั้งหมดนี้ก็
ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ แกขุดคลองรอบพื้นที่ยี่สิบไร่นะคะ <laughs> ก็คือขุดขุดเพิ่มเพราะเพราะแล้วหลังหลังจากนี้นี่พ่อวางแผนว่าสิเฮ็ดหม่องนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้แม่นบ่
ครับว่าสิเฮ็ด
เฮ็ด แนวใดแน่วางแผนไว้แนวใดแน่
วางแผนไว้ก็สิเฮ็ดเป็นหม่องที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเลี้ยงหอยเลี้ยงหยัง
อืม อืม
กับสิเฮ็ดไปเรื่อยๆบ้านนี้เฮากับปลูกต้นไม้ต้นโตให้มีคู่ย่างอะนะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ มีคู่อย่าง
มีคู่ย่างไม้ไม้ผลไม้อันเศรษฐกิจเฮาก็สิปลูกแซมไป
จ้า ป่าหาระดับเนาะ
เออห้าระดับไป
ปลูกหรือยังคะ เริ่ม
กำลังปลูกอยู่ทางเทิงอยู่เดี๋ยวนี้เออทางใต้พันเอาลงมามันค่าน้ำ
กำลังเริ่ม เออ
เมื่อใดฝนตกประเทศทางเทิงเมื่อใดแดดออกก็มาเฮ็ดทางใต้อะนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อเพื่อนพา
เดินชม
ชม นะคะว่ามีอะไรยังไงบ้างตรงนี้นะคะ
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มปลูกกล้วยกับหญ้านี่เปีย
ทีนี้ไปทางผีไปทาง ไปทางนี้ตรงอ้อมอ้อมมานี่กับไปยังยังพายังเบิ่งเนี่ยพ่อ
หวานให้อัน ให้อันปลากิน เลี้ยงปลากินพืชไปซั่นละ
อืม
เฮาเอาใส่ประหยัดต้นทุนเฮาแล้วคันคิดว่าเว้ากันกับยายนั่น
อืม อืม
ลงทุนไปเท่าไหร่ก็สร้างมันดอกคันบ่ได้เฮ็ดก็นอนตายตาบ่หลับ
โอ้
เพราะว่ามันมัก
มันอยากเฮ็ดมากแหง
มันอยากเฮ็ดมันมักแห้ง
ใจมากใจมาก
เออ
อืม
ดีใจหลาย
อืมก็อันการที่เฮาเฮ็ดเกษตรเฮ็ดอินทรีย์นี่นะ ให้ให้เผลอกับเราเพราะถึงได้มากหั้นนะ
ฮะ
อืม
มันได้
เฮาได้เฮาได้พี่เหลือจากการทำเกษตรตรงนี้
มันได้อยู่ได้กินเฮาบ่อึดอยู่อึดกินไอ้น้องบ้องปลายมากก็ได้ฟะได้ตอนมันเหลือให้กินแล้วเฮาก็ได้ซื้อได้ขาย
มันบ่มีหยกมีหยาเฮากินกับสุภาพ
แม่ทำไมต้องเป็นเกษตรอินทรีย์คะ
จ้าเกษตรอินทรีย์เพราะว่า เฮาจะเฮอร่างกายของเฮานี่แข็งแรงบ่มีโรคมีภัยบ่มีเฮออันสารเคมีเข้ามานำร่างกายของเฮาเพราะเฮาอยู่นี่เฮากินทุกเฮากินกับร่างกายแข็งของเฮานี่ก็บ่มีโรคมีภัยมันก็บ่แพ้หั่นนะ กินหยังก็เฮากินแบบสบายคือคนมานี่มีหยังมีหยังกินโรเดอร์แม่บ่ได้ใส่ยมใส่ยาหั่นนะเอาโรเดอร์มีอย่างเดียวคือขี้ฝุ่นยามันอันนั้นเดี๋ยวล้างเอา
เช็ดเอาเล็กน้อยค่ะ
จ้าเสร็จเอามาโกยมาอ้อยมาเพื่อกระยาขั้นโตแล้วมันแม่งแม่ปิดทิม
อ่า
ตอนเลิกกินได้จังกินหาหน้าแม่
อืมเออ
แบบว่าอัน
จ้า
คือเฮาปลูกนี่ก็ได้บ่ได้ก็สร้างมันมีความสุขในใจเฮา
อืม
อืมเฮาบ่แม่นว่าเออเอาเคมีมาพ่นมาหยังเอาเอาแต่เงินแต่คำบ่แม่น
อืม
เฮามีความสุขในใจของเฮาเฮาดีใจอยู่เฮามีแนวนี้แม่นบ่ได้ขายบ่ได้เงินก็สร้างเฮาก็หาแนวใหม่มันก็พอได้การอยู่นะเฮาแค่พออยู่พอกิน
อืมอัน
อืม
ก็พ่ออยู่พ่อกินอันนี้
พ่อ
อืม
ฮะนะเนาะพ่ออยู่พ่อเพลง
ประทับใจอย่างกับโครงการนี้คะโครงการโคกหนองนานี่คะ
คือคือประทับใจนี่ประทับใจว่าเฮ็ดให้ก็งาม ผู้เพิ่นแนะนำเพิ่นก็แนะนำมา มาให้เฮ็ดเด้อแนวนั้นแนวนี้ก็เฮ็ดตามเพิ่นเฮ็ดมันก็ได้งามได้อันนั้นมันก็ถูกใจเพราะว่าใจรักทางการเกษตรอยู่แล้วอะนะคือว่าพอตะเก้าก็เฮ็ดการเกษตรมาขายขายกล้วยสามวีบาทก็ได้เฮือนหลังสองชั้นน่ะนะตะกี้
นี่เรามีตะกร้าเป็นของเรา
เออ เลิศ
ช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ต
กล้วยน้อยๆอันนี้กล้วยหยัง
อันนี้กล้วยอัน
กล้วยอัน
ไข่กำแพงเพชร
โอ
ไข่กำแพงเพ้ชร
เป็นตาแซบเนาะกินก่อน อร่อยมากนะคะ อร่อยมากๆอืม
อันนี้นะคะ
หากินเก่งได้นี่เป็นคนหากินเก่ง
เช็ดเช็ดแล้วก็กินได้เลย
ขอบคุณค่ะ กินได้เลยไม่ต้องล้าง
ใช่ เจ็บมันเล็กน้อย
ฝรั่งอินทรีย์ฝรั่งปลอดภัยไร้สารพิษ
แล้ววันนี้เราคงจะไม่ได้เข้าไปที่ตลาดอีกแล้วเนาะคงจะจบกันอยู่ที่นี่เลย
อร่อยอีกรอบนะคะ อร่อยจริงๆกล้วยไข่กำแพงเพชร
เหนียวอ้นนะ
มันจะมันจะพอดีคำน่ะนะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอ่อทีมงานของพวกหนูนะคะ ทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวานรนิวาสนะคะ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่ทั้งสองคนนะคะ ที่พาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็มีของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะ ได้ทั้งความรู้เนาะแรงบันดาลใจได้ของฝากนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ ก็เข้าไปยังขยันงูเลย
โอ้ยมันแปลนแต่บ่มีงู